สวัสดีเพื่อนๆนะครับด้านหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นครับ มดแหงเลยครับวันนี้ นี่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเรามีทีมงานด้วยทีมงานครับผมสวัสดีครับพี่กฤต
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่พี่กฤตมาช่วยตัดกิ่งหม่อนนะครับกิ่งหม่อนที่พี่ๆเห็นอยู่เนี้ก็คือเป็นกิ่งที่เราเอาไปทำเป็นตอนะฮะเอาไปทำเป็นตอในการเอาหม่อนนอกเนี่ยเสียบใส่เข้าไปแล้วก็นำมา ชำนะครับทีนี้หลายต่อหลายท่านเนี่ยบอกว่าไม่เคยเห็นหม่อนนอกที่แบบว่าต้นใหญ่ๆ <coughs> หม่อนนอกต้นใหญ่คิดว่าจะใหญ่ได้สักขนาดไหนนะฮะ เอาระยะเวลาที่ไม่นานก่อน เอาประมาณต้นที่อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีมาดูกัน เป็นไม้กระถางนะ <laughs> เออ เป็นไม้กระถางดู ออกมดแดง ออกไป นี่ ดูไว้ก่อนนะครับ เนี่ยหลายคนถามว่า ทำไมถึงต้องใช้โอ้ยหอยเขาอยู่ในนี้ บางคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้ตอหม่อนไทยเนี่ยฮะสาเหตุ ช่วงนี้ ลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ ข้อนี้ลงมาก็คือเป็นเป็นหม่อนไทยนะตัวเนี้ยนี่คือหม่อนไทยส่วนอันนี้คือเป็นหม่อนนอก ต้นนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ อ่า ไวคิง นะครับสายพันธุ์ไวคิง ก็จะใหญ่มากไวคิงเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่ไม่สามารถที่จะนำไปปักชำหรือว่าตอนกิ่งออกรากได้นะ ต้นก็จะใหญ่เนี่ยผมตัดไปรอบแล้วนะแล้วกิ่งก็เริ่มแผ่ขึ้นนะอันนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวมาดูต้นต่อไปกัน ตามมาเลยครับ โอ้โหต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นไม้กระถางเหมือนกัน แต่กระถางแตกหมดแล้วพี่ดูต้นนี้ดิเอาเทียบผม เห็นไหมฮะ คือประมาณเกือบหนึ่งคนโอบแล้วฮะตอนนี้ ใหญ่มาก ตอนนี้ก็เป็นไวท์คิงเหมือนกัน เป็นหมอนผลยาวดูอยู่ต้น
ตาปูดมาก
ตอนนี้เนี่ยเขากำลังแตกนะ อีกประมาณสัก สักเดือนหนึ่งนะฮะประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนเดือนเดือนหนึ่งก็ผลก็เริ่มออกเนี่ยตาแบบนี้ก็แตกออกมาเป็นผลหมดเลย อันนี้ต้นนี้
นั่นนั่นไงบนยนยอดยอดน่ะท่านหน่อย
นะฮะตอนนี้ฮะเริ่มออกเริ่มออกออกผลแล้วเนี่ย นี่ เห็น เนี่ยก็จะแตกผลออกมาหมดเลย ต้นนี้นะถ้าสมมติว่าเราเก็บผลหมดเนี่ยนะก็ประมาณห้าตันนะฮะ <laughs> อ่ามาดูต้นต่อไปกัน
อืม <chuckles> บังมิดเลยค่ะน้า
นิดใช่ไหมฮะ
มิดเลยค่ะ
โผล่แต่พุงใช่ไหมครับ
กับก้น <chuckles> กับหัวนะคะ
ต้นนี้นี่ใหญ่มากต้นนี้เป็นหม่อนป่า นี่ข้างบนเนี่ย ใบทิ้งหมดแล้วนะฮะใบทิ้งหมดพวกนี้พวกนี้น่ะจะเป็นไม้ที่เขาจะทิ้งใบตามธรรมชาตินะครับ พอทิ้งใบตามธรรมชาติเขาก็จะออกผลตามฤดูกาล
ปลาย ๆ นู่นเป็น เป็นลูกแล้วเหมือนกันน้าหนวด
เริ่มเป็นลูกแล้วฮะนู่นที่ปลายน่ะมันสูงมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยหนอนก็จะเจาะแบบเนี้ย เนี่ยพอหนอนเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ย พอพอหนอนเจาะเสร็จก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันนี่ทางนี้เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ พอหมอนเจาะเอ้ยหมอนพอหนอนเจาะสักพักนึงก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ แผลก็จะกลบกลับมาเหมือนเดิมตะกี้กิ่งตอมันงอกออกมานะเป็นตอหม่อนไทยเนี่ยเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นหม่อนไทยหมดเลยนะครับ อันนี้คือรอยต่อใช่ไหมฮะ เราใช้ตอหม่อนไทยนะครับพวกนี้อย่าตอนหรือว่าจะชำไม่ออกราก นะครับก็ถือว่าใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใหญ่ค่ะ
เนี่ยใหญ่มากเลย ไม้พวกนี้เป็นไม้ยืนต้นนะครับเราสามารถที่จะปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ป่าได้ ใครที่ปลูกป่าทำสวนเป็นป่าเนี่ยก็สามารถจะเอาไปปลูกได้นะครับ วันนี้ก็พามาดูมาดูต้นเล็กๆหน่อยนึง ข้างหลังนี่เป็นหม่อนหมดเลยนะครับที่พี่เห็นอยู่เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นหม่อนหมดนะครับที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการปลูก มัลเบอรี่ของผมจริงๆแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นแปลงหม่อนแต่ว่าที่เนี่ยเนื่องด้วยจากว่า อากาศเนี่ยแล้งนะครับเนี่ยพี่ดูดินดิ ขุดไม่ลงเลยนะ แล้งแล้วก็น้ำเนี่ยมีน้อยมาก อย่าว่าแต่น้ำที่จะเอามาใช้ในการเกษตรเลยนะครับ น้ำที่จะเอามากินเนี่ย ไอ้น้ำที่เอามาใช้เนี่ยก็ต้องใช้เป็นเวลาที่นี่นะครับเนื่องจากว่า แห้งแล้งมากและบนเนี้ยสูงนะครับเราเคยเจาะบาดาลไปถึงเจ็ดสิบใช่ไหมฮะโก
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเมตรคิดดูว่าไม่มีน้ำเลยเจาะสามที่แล้วนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหม่อนต่างประเทศสายพันธุ์ต่างๆอันนี้ปลามุกเล
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวอย่างนะ
ขาวใหญ่ตุรกี
ขาวใหญ่ตุรกี
ขาวอเมริกา
ตัวนี้ขาวกระเทยเทือมานะฮะขาว ยู เอส เอ นะฮะ ตัวนี้เป็นขาวอิสราเอล นะครับตัวนี้เด๋
มอนต้า
เออตัวนี้มอนต้าใช่ใช่ไม่ใช่มอนต้าต้นนี้ ตัวนี้มอนต้า ตัวนี้อิตาลีเออใช่
อิตาลี
แล้วก็ตัวนี้ขาวใหญ่
ขาวม่วงบิ๊ก
ขาวมุงบิ๊กเออใช่ขาวมุงบิ๊กฮะอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ต่างๆส่วนทางนี้ก็จะเป็น
ไต้หวันสตรอเบอรี่
ไต้หวันสตรอเบอรี่นะฮะพวกนี้เตรียมออกผลได้หมดเลยเดี๋ยวเพราะว่าพอถึง ช่วงฝนแล้งก็จะแล้งจัดนี่ก็จะเป็นตอหม่อนไทยที่ผมปลูกไว้นะฮะแต่มันก็จะรกหน่อยนึงนะครับ เนี่ยวันนี้ก็เลยพาพี่ๆมาดู นานๆได้มาสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันไกลนะฮะ ตั้งสามสี่โลหมดเลย <laughs> นี่นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับอ๋อมีต้นนี้ด้วยต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้มาเดี่ยวชุมพร ต้นนี้ปลูกไว้เป็นตอนะนี่ อยู่ในเข่งด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหม เป็นไม้ปลูกใส่เข่ง โอ้โห โกไปถ่ายถ่ายดูเดี๋ยวผมอยู่อย่างนี้ดูนะ มิดไหมโก
มิดค่ะ มิด
นี่
<chuckles>
นี่คือเราปลูกไว้เองนะเราปลูกไว้อย่างน้อยๆอ่ะมันก็เป็นไม้ที่สามารถที่จะกินผลได้คนเฒ่าคนแก่เขาจะมาเมี่ยงปลาทูนะฮะกินผลอ่อนๆนะ
ปลูกอย่างกับเป็นที่เจ้าของเลยนะคะ
ใช่ผมปลูกหมดแล้วผมไม่สนใจครับผมทางที่ผมก็ปลูกทางนู้นผมก็ปลูกแล้ว
<laughs>
ปลูกแล้วเอาหมดเลยนะ
มะขาม น้าหนวด ก็เป็นคน
ไม่อย่าทำถึงโฉนดนะฮะอย่าทำถึงบ้านนะบ้านไม่มีนะแต่ต้นไม้ผมเยอะ <laughs> กล้วยเกล้ยนะแม่นหมดแล้วฮะนี่มะขงมะขามเนี่ยผมปลูกไว้หมดเลย นะครับส่วนทางนู้นก็จะมีไผ่อีกเพียบแต่ว่าวันนี้เราพามาดูหม่อนก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมนะครับฮะ
เปล่าค่ะ หมดเวลาแล้ว
โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดินทางกลับบ้านปีใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับให้บุญรักษาให้พระคุ้มครองทุกท่าน นะครับกลับถึงบ้านสู่ครอบอ้อมกอดของครอบครัวขอให้มีความสุข นะฮะทุกทุกท่านสู่ผู้สู่คนด้วยครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย เชื่อก่อน